ช่วงสงกรานต์นี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่พรรคก้าวไกลนั้นเขาจะเดินสายพบประชาชนนะครับอย่างเข้มข้นนะครับแล้วก็จะมีกำหนดการไปพบประชาชนหลายจุดไม่ว่าจะเป็นที่ลำปางนะครับซึ่งไปมาเรียบร้อยแล้วในวันที่ 12 เมษายนนะครับแล้วเดี๋ยวก็คงจะไปที่ลำพูนอีกหลังจากนั้นนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็จะไปที่เชียงใหม่ด้วยแล้วถัดจากนั้นก็จะเดินสายไปที่อุดรและขอนแก่นต่ออีกนะครับภาพใหญ่ของประเทศไทยวันนี้คือภาพใหญ่ที่พรรคก้าวไกลนั้นเขาระดมพลกันลงพื้นที่อย่างหนักนะครับแล้วเป็นการลงพื้นที่ในพื้นที่ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นพื้นที่ซึ่งมีนัยยะสำคัญเชิงยุทธศาสตร์คำว่าพื้นที่ซึ่งมีนัยยะสำคัญเชิงยุทธศาสตร์คืออะไรพูดง่ายๆคือเป็นพื้นที่ซึ่งเมื่อก้าวไกลชนะมันนำไปสู่การได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งเพราะว่าเมื่อก้าวไกลชนะในพื้นที่นะครับเชิงยุทธศาสตร์ก็หมายถึงเพื่อไทยแพ้และเมื่อเพื่อไทยแพ้ก็หมายถึงว่าช่องว่างของสสที่ก้าวไกลมีต่อเพื่อไทยก็จะมากขึ้นเรื่อยๆตัวอย่างเช่นลำปางนะครับเป็นพื้นที่ซึ่งเพื่อไทยรอบที่แล้วคุณทักษิณชินวัตรมั่นใจว่าตัวเองสามารถดีลบ้านใหญ่ของลำปางสองบ้านให้มาอยู่ภายใต้ร่มธงของพรรคเพื่อไทยได้นะครับโดยมีการอ้างกันว่าตอนนี้นะครับคุณทักษิณและคุณแพทองธารจะมาเป็นแคนดิเดตนายกดังนั้นเมื่อทั้งคุณทักษิณและคุณแพทองธารจะมาเป็นแคนดิเดตนายกบ้านใหญ่ลำปางสองค่ายซึ่งเคยทะเลาะกันขัดแย้งกันขอให้มาร่วมมือกันสมัครสมานสามัคคีอยู่ภายใต้ร่มธงของคุณทักษิณนะครับเพื่อยึดลำปางทั้งจังหวัดให้เป็นของพรรคเพื่อไทยและผลักดันลูกของคุณทักษิณคือคุณแพทองธารให้ได้เป็นนายกนะครับผลของการรวบบ้านใหญ่กลับกลายเป็นตรงกันข้ามเพราะว่าลำปางเกิดสสหน้าใหม่3คนซึ่งเป็นประชาชนธรรมดาทั้งหมดส่วนบ้านใหญ่นั้นจบด้วยความล้มเหลวคิดว่าจะได้สส4คนกวาดทั้งจังหวัดเรียบผลักดันคุณแพทองธารเป็นนายกจากยุทธศาสตร์กินรวบบ้านใหญ่กลับกลายเป็นได้สสมาเพียงแค่1คนนะครับบรรยากาศที่ลำปางวันนี้นะครับเป็นภาพสะท้อนนะครับว่าภาพอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในช่วงการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนั้นกระแสของพรรคก้าวไกลยังจะร้อนแรงอยู่หรือไม่นะครับแล้วก็ปรากฏว่าในการเดินสายลงพื้นที่ของพรรคก้าวไกลหลายต่อหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเพชรกรุณพลนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณไอติมพริษฐ์วัชรสินธุนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณศิริกัญญาตันสกุลนั้นบรรยากาศในการลงพื้นที่เต็มไปด้วยความคึกคักสมศักดิ์ศรีพรรคอันดับหนึ่งของจังหวัดลำปางนั่นคือการเป็นพรรคที่มีสสสูงที่สุดที่จังหวัดลำปางนะครับแล้วก็ feedback ของประชาชนนั้นก็น่าจับตานะครับว่าต่อให้มีสถานการณ์ขู่ว่าจะยุบพรรคก้าวไกลนั้นดูเหมือนว่า เสียงของประชาชนไม่มีหวั่นไหวต่อกระแสการยุบพรรคนะครับสื่อในท้องถิ่นรายงานว่าส่วนใหญ่ชาวบ้านก็ยืนยันว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็จะเลือกก้าวไกลต่อไปต่อให้มีพรรคใหม่นะครับก็จะเลือกพรรคใหม่ต่อไปเพราะว่ารอบที่แล้วไว้ใจให้ก้าวไกลเป็นพรรคใหญ่อันดับหนึ่งของจังหวัดลำปางปิดฉากบ้านใหญ่ไปดังนั้นต้องการใช้โอกาสก้าวไกลทำงานนะครับบ่ายๆก้าวไกลจะไปลงพื้นที่ที่ลำพูนนะครับซึ่งก็คงจะมีปฏิกิริยาของประชาชนคล้ายคลึงกันในลักษณะเดียวกันนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับนอกเหนือจากลำปางหรือลำพูนแล้วนะครับพื้นที่ที่น่าจับตามองเป็นพิเศษก็คือพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ ในรอบที่ผ่านมานั้นมีความเคลื่อนไหวประวัติศาสตร์นั่นก็คือเป็นพื้นที่ซึ่งฝ่ายคุณทักษิณนะครับและพรรคเพื่อไทยเชื่อว่าเป็นพื้นที่ของตัวเองตลอดกาลสามารถจะยึดเชียงใหม่ได้ตลอดชาตินะครับแต่ในรอบที่แล้วก้าวไกลได้สสไป9นะครับเพื่อไทยได้สสเพียงแค่2และที่ได้มา2คนนั้นก็พูดตรงๆแบบชาวบ้านก็คือแทบรากเลือดกว่าจะเข้ามาได้คะแนนชนะก้าวไกลเพียงแค่200กว่าคะแนนนะครับที่เชียงใหม่ตอนบ่ายบรรยากาศจะเป็นอย่างไรคงต้องจับตามองต่อไปน่าสนใจด้วยนะครับว่ายุทธศาสตร์ของก้าวไกลก่อนที่พิธาจะไปลงพื้นที่ที่ลำปางหรือจะไปเดินสายที่ลำพูนนั้นเขาเดินหน้าทำยุทธศาสตร์อะไรนะครับคำตอบคือเขาเดินหน้าทำยุทธศาสตร์โดยไปหาประชาชนแบบที่ เข้าถึงประชาชนนะครับนั่นก็คือเมื่อวานนี้เขาไปที่หมอชิดนะครับพื้นที่ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่าไม่มีนักการเมืองคนไหนเคยไปถ้าไม่ใช่ช่วงหาเสียงนะครับรัฐบาลไม่เคยไปทำอะไรที่หมอชิดที่ถ้าไม่ใช่ช่วงหาเสียงจนกระทั่งสสแบงค์ของพรรคก้าวไกลเป็นคนตีแผ่ว่าหมอชิดสภาพเละเทะเสื่อมโทรมนะครับรัฐบาลควรจะดูแลวันแรกที่สสแบงค์แห่งพรรคก้าวไกลไปตีแผ่ถึงการที่รัฐบาลทิ้งหมอชิดไม่สนใจปัญหาหมอชิดนั้นองคาพยพของรัฐบาลทั้งหมดก็มาโจมตีด่าคุณแบงค์กันว่าไอ้ก้าวไกลไอ้สสที่ไม่มีความรู้ไม่รู้หรือไงว่าหน้าที่รัฐบาลไม่ใช่คนต้องดูแลหมอชิดนะครับรัฐบาลไม่มีหน้าที่ดูแลหมอชิดปั่นวาทกรรมต่างๆนานาเพียงเพราะก้าวไกลเรียกร้องให้รัฐบาลดูแลหมอชิดเท่านั้นเองนะครับแต่องคาพยพของรัฐบาลรับไม่ได้นะครับออกมาโจมตีแต่ในสุดการโจมตีคุณแบงก์ก็เป็นการประจานว่าองคาพยพของรัฐบาลนั้นมั่วพูดจาชุ่ยไม่มีความรู้พูดส่งเดชทำทุกทางเพียงเพื่อปกป้องหน้าตาของรัฐบาลนะครับเพราะในที่สุดแล้วเนี่ยฝั่งรัฐบาลหรือรัฐมนตรีคุณเศรษฐาหรือคุณสุริยะเองก็ออกมายอมรับว่าการปรับปรุงหมอชิดเป็นงานของรัฐบาลแล้วก็เร่งรีบมีการสั่งการให้มีการปรับปรุงหมอชิดทันทีเพราะฉะนั้นภาพของก้าวไกลนะครับในการเป็นพรรคซึ่งทำเพื่อประชาชนนั้นยิ่งรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆหมอชิดถูกปรับปรุงปฏิเสธไม่ได้ว่ามาจากการจัดงบของรัฐบาลแต่การกระตุ้นให้รัฐบาลปรับปรุงมาจากการผลักดันของก้าวไกลนะครับและเมื่อวานนี้พิธาก็ไปที่หมอชิดอีกไปดูสภาพหมอชิดต่างๆนานาอีกเพื่อเห็นสภาพปัญหาแล้วเรียกร้องให้มีการปรับปรุงหมอชิดในจุดต่างๆอีกเพราะในเชิงยุทธศาสตร์น่าสนใจนะครับว่าพิธา กับก้าวไกลนะครับเขาแสดงออกเชิงยุทธศาสตร์เชิงสัญลักษณ์ว่าเขาเข้าใจปัญหาประชาชนเขาเป็นห่วงความเดือดร้อนของประชาชนแล้วเขาต้องการจะเห็นการแก้ไขปัญหาของประชาชนในทุกจุดในทุกอนูนะครับซึ่งพรรคการเมืองอื่นไม่ได้ทำตอนนี้นะครับมีท่านผู้ชมที่ดูเราไม่ได้กดไลค์ประมาณ700คนนะครับผมต้องขอความกรุณาทุกคนที่ดู เราไม่ได้กดไลค์นะครับประมาณ700คนนะครับช่วยกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ท่านกดไลค์กดแชร์ท่านจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มการมองเห็นคลิปนี้นะครับฝากด้วยนะครับว่าหากท่านอยู่ในกลุ่มประมาณ700คนที่ตอนนี้ดูแล้วยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ไม่ว่าจะใน Facebook กับใน YouTube นะครับรีบๆมากดไลค์คลิปนี้นะครับใน Facebook กับใน YouTube รีบๆมากดแชร์คลิปนี้ทั้งใน Facebook กับใน YouTube รีบกดติดตาม Facebook ช่องนี้กับกดติดตาม YouTube ช่องนี้นะครับรวมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อช่วยกันเพิ่มยอดการมองเห็นซึ่งจะช่วยให้เนื้อหาที่เป็นประโยชน์เข้าไปสู่คนต่างๆให้กว้างขวางมากขึ้นนะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าท่านที่ต้องการสนับสนุนนะครับสนับสนุนได้ที่ QR Code มุมซ้ายล่างหรือธนาคารกสิกรไทย 0072977068 นะครับขอบคุณคุณท็อปนิติรัตน์นะครับสนับสนุนมาทางช่อง Super Chat นะครับใครที่อยู่ทาง YouTube ก็สนับสนุนทาง Super Chat ได้นะครับคุณนิติรัตน์บอกว่าภาพชัดเสียงชัดทัดชัดทักทายจากสะพานช่อแลเขื่อนแม่งัดอำเภอแม่แตงครับไม่ลืมดูไลฟ์ครับขอบคุณคุณนิติพัฒน์มากๆนะครับคุณโยธินก็แซวว่าทีมงานอาจารย์หยุดสงกรานต์เหรอครับเสียงหายอีกแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับความสนับสนุนของทั้งสองท่านเพราะฉะนั้นพิธาและก้าวไกลเนี่ยภาพของเขาชัดเจนแล้วว่าเขาไปลงพื้นที่อย่างหมอชิดเพื่อสื่อสารให้ประชาชนเห็นว่าเขาอยู่ข้างคนที่เดือดร้อนและอยู่แบบชาวบ้านธรรมดาจริงๆบทวิเคราะห์ของมติชนวิเคราะห์2เรื่องนี้น่าสนใจนะครับวันเมื่อวานนี้พิธาไปหมอชิดแล้วก่อนหน้านี้ธนาธรก็ไปดับไฟป่าและพิธาก็เคยไปดับไฟป่าอีกมติชนเขาวิเคราะห์เรื่องของการที่พรรคก้าวไกลนะครับไปดับไฟป่าเรื่องของการที่พรรคก้าวไกลไปหมอชิดนะครับว่าอะไรเขาวิเคราะห์ว่าทั้งหมดนี้มันเป็นภาพสะท้อนของความเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลนะครับหรือวิธีคิดของพรรคก้าวไกลที่แนบแน่นเป็นส่วนหนึ่งกับความเดือดร้อนกับความรู้สึกนึกคิดของประชาชนนะครับการเข้าถึงปัญหาของประชาชนการผลักดันให้ประชาชนเห็นว่าต่อให้ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านนั้นความเป็นฝ่ายค้านไม่ใช่อุปสรรคในการทำงานเพื่อประชาชนนะครับความเป็นฝ่ายค้านของก้าวไกลถ้าเป็นฝ่ายค้านที่เอาความทุกข์ของประชาชนเป็นที่ตั้งหรือเอาความเดือดร้อนของประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับตำแหน่งฝ่ายค้านก็จะเป็นช่องทางในการปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนที่เดือดร้อนในเรื่องต่างๆได้เพราะฉะนั้นต่อให้เป็นฝ่ายค้านการทำงานเพื่อประชาชนไม่ใช่อุปสรรคนะครับแล้วก็นี่ก็คือสิ่งที่มติชนหน้า3เขาวิเคราะห์ว่าอันนี้แหละคือจุดแข็งของพรรคก้าวไกลนะครับนั่นก็คือการแสดงให้เห็นว่าประชาชนพึ่งเขาได้ต่อให้เขาเป็นฝ่ายค้านต่อให้เขาไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ตามเพราะว่าเมื่อประชาชนเห็นว่าพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งพึ่งได้ถึงแม้จะเป็นฝ่ายค้านคนก็จะยิ่งเชื่อมั่นว่าถ้าพรรคที่พึ่งได้แม้กระทั่งในเวลาที่เป็นฝ่ายค้านถ้าเป็นรัฐบาลการที่ประชาชนจะเป็นที่พึ่งได้นะครับก็จะยิ่งมากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเป็นยุทธศาสตร์ที่จะนำไปสู่การเพิ่มคะแนนนิยมต่อก้าวไกล ในระยะยาวนะครับการเดินทางไปเชียงใหม่ของคุณพิธาซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นนะครับก็เป็นการเดินทางไปเชียงใหม่ที่น่าจับตานะครับเพราะเชียงใหม่เป็นพื้นที่ ยุทธศาสตร์นะครับเป็นพื้นที่ซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับก็เคยมีการตั้งคำถามกันว่า เชียงใหม่นะครับในการเลือกตั้งนั้นก้าวไกลจะได้คะแนนเสียงเท่าไหร่นะครับในช่วงก่อนหน้าที่จะมีการลงคะแนนเกิดการสร้างกระแสอย่างกว้างขวางว่าเชียงใหม่เป็นเมืองหลวงของพรรคเพื่อไทยเป็นเมืองหลวงของครอบครัวชินวัตรนะครับเมื่อไหร่ที่ก็ตามที่แพทองธารมาเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทักษิณขยับนั้นเชียงใหม่จะประเคนคะแนนทั้งหมดให้คุณทักษิณประเคนคะแนนทั้งหมดให้ตระกูลชินวัตรและนักการเมืองทุกคนที่อยู่ในสังกัดพรรคของตระกูลชินวัตรนะครับเพราะว่าเชียงใหม่เป็นของเพื่อไทยเชียงใหม่เป็นของฝ่ายคุณทักษิณและมันจะต้องเป็นเช่นนั้นไปตลอดกาลแต่ผลการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นนะครับเป็นสัญญาณว่าไม่ใช่ต่อไปอีกแล้วเชียงใหม่ไม่ใช่สมบัติของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเชียงใหม่เป็นเหมือนจังหวัดอื่นๆในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพขอนแก่นอุดรอุบลโคราชนะครับที่ประชาชนมีความคิดเป็นของตัวเองนะครับถ้าพรรคการเมืองดีประชาชนเลือกถ้าพรรคการเมืองห่วยประชาชนไม่ต้องเลือกถ้าแคนดิเดตนายกนะครับไม่เคยสนใจประชาชนประชาชนไม่จำเป็นต้องเลือกแต่ถ้าแคนดิเดตนายกคนไหนประชาชนเดือดร้อนอยู่ข้างประชาชนช่วยดับไฟป่าช่วยดูปัญหาสาธารณูปโภคประชาชนก็จะเลือกนะครับเพราะฉะนั้นเชียงใหม่วันนี้เป็นแบบนี้คือเป็นเชียงใหม่ที่ประกาศเอกราชจากความเชื่อว่าเชียงใหม่เป็นของบางพรรคเป็นของบางตระกูลนะครับเป็นของบางกลุ่มที่จะต้องผูกขาดเชียงใหม่เป็นของตัวเองตลอดเวลาขอบคุณคุณนิติพลนะครับสนับสนุนมาทางช่อง Super Chat นะครับเป็นแจกสมาชิกให้กับเพื่อนๆแล้วก็คุณนิโคลาลี่ด้วยขอบคุณมากๆเช่นเดียวกันนะครับคุณพิธาไปเชียงใหม่ก็น่าสนใจเพราะว่าก่อนการเลือกตั้งก็ถูกประเมินว่าเชียงใหม่นั้นก้าวไกลจะไม่ได้สสเลยองคาพยพของพรรคเพื่อไทยก็มีการโจมตีนะครับผ่านสื่อที่มีความใกล้ชิดกับพรรครวมทั้งพิธีกรบางคนว่าสำรวจความเห็นคนเชียงใหม่แล้วก้าวไกลจะไม่ได้สสแม้แต่คนเดียวเพื่อไทยจะยกจังหวัดแต่ผลเลือกตั้งออกมาแทบจะต้องหนีไปอยู่เกาะทั้งสื่อที่ประกาศดูถูกก้าวไกลและพิธีกรที่ประกาศดูถูกก้าวไกลนะครับว่าถ้าทายผิดจะไปอยู่เกาะแต่ในสุดก็ไม่มีใครกล้าหนีไปอยู่เกาะตามที่ประกาศเอาไว้นะครับผลการเลือกตั้งมา9เสียงสส ของเชียงใหม่เป็นของก้าวไกลนะครับเหลือให้เพื่อไทยเพียงแค่2เขตนะครับแล้วภาพประวัติศาสตร์ก็เกิดขึ้นนั่นคือภาพที่คนเชียงใหม่แห่ต้อนรับพิธาถล่มทลายก่อนเลือกตั้งทุกคนคิดว่าภาพนี้จะเป็นภาพของคุณแพทองธารยืนโบกมือรับประชาชนอย่างสง่างามแต่หลังเลือกตั้งมันกลับกลายเป็นพิธาและ9สสซึ่งไม่ใช่ลูกหลานนักการเมืองใหญ่ไม่ใช่ลูกหลานนักการเมืองท้องถิ่นไม่ใช่ลูกหลานบ้านใหญ่ไม่ใช่ลูกหลานผู้มีอิทธิพลไม่ใช่ลูกหลานตระกูลการเมืองหรือกลุ่มก๊วนการเมืองที่ผูกขาดเชียงใหม่ ทั้งจังหวัดตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นลูกรุ่นอากงรุ่นอาม่ารุ่นอาอึ้มรุ่นโซยเจกรุ่นอาเตี๋ยไม่มีนะครับกลายเป็นคนหน้าใหม่ทั้งหมดเกิดประวัติศาสตร์ขึ้นมาพิธาไปเชียงใหม่รอบนี้นะครับถูกตั้งคำถามเหมือนเดิมเพราะรอบที่แล้วที่พิธาไปดับไฟป่านั้นก็ตรงกับช่วงที่คุณทักษิณกลับเชียงใหม่นะครับตอนนั้นก็มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะพิธาคุณไปดับไฟป่าช่วงที่คุณทักษิณกลับเชียงใหม่ แล้วก็กินข้าวกับคุณธรรมนัสนั้นพิธาแย่งซีนทักษิณเหรอนะครับพิธาก็บอกตั้งแต่รอบที่แล้วว่าไม่ใช่ผมไปดับไฟป่าผมมีกำหนดการของผมนานแล้วว่าต้องการไปดับไฟป่าแล้วไฟป่ามันอยู่ที่เชียงใหม่ผมก็ต้องไปดับไฟป่าไม่เกี่ยวอะไรกับคุณทักษิณไม่ได้อยากจะแย่งซีนไม่ได้อยากจะไปขโมยซีนใครนะครับคุณทักษิณอยากจะทำอะไรเรื่องของคุณทักษิณพิธาก็ตอบไว้แบบนี้ว่าเขาไม่เคยมีความคิดว่าจะไปแย่งซีนคุณทักษิณนะครับจะไปทะเลาะเบาะแว้งกับคุณทักษิณต่างๆนานาเนี่ยไม่มีคราวนี้นะครับรอบนี้เนี่ยพิธาไปที่เชียงใหม่อีกครั้งคำถามเดิมมาอีกแล้วพิธาลิ้มเจริญรัตน์คุณไปเชียงใหม่เพราะคุณจะแย่งซีนทักษิณชินวัตรเขาอีกหรือเปล่านะครับคนก็ถามว่าเอ้พิธาพรรคก้าวไกลคุณไม่รู้หรือไงว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมันของคุณทักษิณเขาคุณไม่รู้หรือไงว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมันของพรรคเพื่อไทยนะครับคุณไม่รู้หรือไงว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมันของบางตระกูลเขานะครับคนก็ถามคุณพิธาแบบนี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ความคิดว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเป็นของคนบางตระกูลเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีตระกูลไหนเป็นเจ้าของที่ดินทั้งเชียงใหม่ไม่มีนะครับแล้วก็คนเชียงใหม่เองก็ไม่ได้กินอยู่บนที่ดินของนักการเมืองคนใดคนหนึ่งทั้งเชียงใหม่ไม่มีแล้วก็คนเชียงใหม่เองก็ไม่ได้เป็นลูกจ้างของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งหรือว่านักการเมืองตระกูลใดตระกูลหนึ่งทั้งจังหวัดไม่มีเพราะฉะนั้นไม่มีตระกูลการเมืองไหนเป็นเจ้าของที่ดินในเชียงใหม่ทั้งจังหวัดนะครับแล้วก็ไม่มีตระกูลการเมืองไหนที่เป็นนายจ้างคนเชียงใหม่ทั้งจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีตระกูลการเมืองไหนที่เป็นเจ้าของที่ดินเชียงใหม่ทั้งจังหวัดแล้วก็ไม่มีตระกูลการเมืองไหนที่เป็นนายจ้างคนเชียงใหม่ทั้งจังหวัดเนี่ยก็ไม่สามารถพูดได้อยู่แล้วว่าเชียงใหม่เป็นของใครคนใดคนหนึ่งแต่ก็พิธาไปจังหวัดเชียงใหม่ก็มีคนถามแบบเดิมอีกคุณมาเชียงใหม่คุณมาทำไมนี่มันไม่ใช่ที่ของคุณมันของอีกพรรคหนึ่งเขามันของอีกคนหนึ่งเขาแล้วเขามาเชียงใหม่เจ้าของที่เขามาเชียงใหม่พิธาคุณมาเชียงใหม่แบบนี้คุณจะมาหือกับเขาเหรอคุณจะมาปาดหน้าเขาอีกเหรอนะครับคุณพิธาก็ตอบว่าไม่ใช่ผมมาเชียงใหม่เนี่ยผมไม่ได้มาปาดหน้าใครไม่มีนัยยะทางการเมืองนะครับเชียงใหม่ไม่มีใครเป็นเจ้าถิ่นประชาชนไม่ใช่สมบัติของนักการเมืองนะครับพิธาตอบดีนะครับขณะที่พรรคการเมืองบางพรรคประกาศว่าเชียงใหม่เป็นของตัวเองนะครับตัวเองเป็นเจ้าของเชียงใหม่เชียงใหม่เป็นพื้นที่ของพรรคเราเราส่ง ไส้อั่วลงสมัครสสคนก็จะเลือกเราส่งเสาไฟฟ้าลงก็จะเลือกเราส่งแคบหมูลงคนก็จะเลือกพิธาบอกว่าไม่ใช่เชียงใหม่เป็นของประชาชนเหมือนกับทุกจังหวัดในประเทศนี้มันต้องเป็นของประชาชนไม่มีประชาชนคนไหนเป็นคนของพรรคการเมืองใดไม่มีประชาชนคนไหนเป็นคนของนักการเมืองหนึ่งนักการเมืองใดนะครับย้ำอีกครั้งว่าก้าวไกลนะครับเป็นพรรคซึ่งคนเชียงใหม่ไว้วางใจ เป็นอันดับหนึ่งนะครับมีสส7คนจาก10คนนะครับแล้วก็ ก้าวไกลเมื่อมีสสมาเป็นอันดับหนึ่งของคนเชียงใหม่ชนะอันดับหนึ่งในแง่บัญชีรายชื่อแทบทุกเขตตัวเองเมื่อคนเชียงใหม่เดือดร้อนก็ต้องมาช่วยคนเชียงใหม่นะครับมาดูปัญหา PM 2.5 นะครับรอบที่แล้วมาดูเรื่องไฟป่าเป็นช่วงที่เชียงใหม่เผชิญภาวะปัญหาภาวะอากาศสูงเป็นอันดับหนึ่งมีสส7จาก10แล้วได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งก็ต้องมาช่วยนะครับไม่ได้มาเพื่อการเมืองแต่มาเพื่อทำหน้าที่อดีตหัวหน้าพรรคจริงๆสิ่งที่อยากทำคืออยากเข้าโรงพยาบาลไปดูแลผู้ป่วยเรื่องทางเดินหายใจว่าหนักขึ้นจริงหรือเปล่านะครับแล้วพิธาก็พูดประโยคนึงที่พวกนักการเมืองเก่าอาจจะไม่เข้าใจนะครับแต่เป็นประโยคที่ประชาชนฟังแล้วชุ่มฉ่ำหัวใจนะครับนั่นคือประโยคที่นักการเมืองทุกคนควรจะเข้าใจว่า หน้าที่ของนักการเมืองคือการทำเพื่อประชาชนในทุกโอกาสถ้าเป็นรัฐบาลก็ต้องทำถ้าเป็นฝ่ายค้านก็ต้องทำนักการเมืองที่ยึดโยงกับประชาชนถ้าประชาชนเดือดร้อนต้องขึ้นมาดูปัญหานะครับคุณพิธาบอกว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขรัฐมนตรีมหาดไทยก็เพิ่งลงพื้นที่ผมเป็นฝ่ายค้านก็ต้องมาตรวจสอบรัฐบาลก็ต้องมาลงพื้นที่อยู่แล้วนะครับนักข่าวถามพิธาว่ากระแสก้าวไกลไปเชียงใหม่ท่ามกลางเจ้าถิ่นเพื่อไทยเป็นอย่างไรบ้างพิธาตอบว่าผมไม่คิดว่าพรรคไหนเป็นเจ้าถิ่นของใครประชาชนไม่ใช่สมบัติของนักการเมืองท่านไหนแต่ว่าผมมีความรับผิดชอบกับคนเชียงใหม่เพราะคนเชียงใหม่เลือกผมมาถล่มทลายเลือกมาเป็นอันดับหนึ่งของเชียงใหม่จำนวนสสที่มีอยู่และพื้นที่ที่มีไฟป่าเยอะก็เป็นเขตของสสพรรคผมทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าเมื่อผมเป็นสสแล้วผมเป็นฝ่ายค้านผมไม่มีงบประมาณทำได้แค่ตรวจสอบรัฐบาลหรือเสนอแนะพวกผมพรรคก้าวไกลก็ต้องลงพื้นที่เพื่อให้สสทำงานได้เพราะสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับพิธาถูกนักข่าวถามต่อว่าการแข่งขันเลือกตั้งท้องถิ่นตอนนี้แข่งกันหลายกลุ่มทั้งก้าวไกลเพื่อไทยและกลุ่มทัศนีบูรณปกรณ์พิธาบอกว่าดีการแข่งขันทางการเมืองเป็นเรื่องดีเป็นสีสันทางการเมืองตอนนี้ยังเร็วเกินไปนะครับขอสื่อสารให้คนมาเลือกอบต.ให้เยอะๆกันก่อนจะได้เห็นว่าการเลือกตั้งอบจ.ก็มีศักดิ์ศรีไม่แพ้การเลือกตั้งสสด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น keyword ของพิธาวันนี้ย้ำอีกครั้งมาเชียงใหม่ไม่ได้มามีนัยยะทางการเมืองกับคุณทักษิณนะครับเพราะเชียงใหม่ไม่ใช่ของพรรคการเมืองใดไม่ใช่ของนักการเมืองคนไหนแต่เป็นของประชาชนทุกคนและนักการเมืองทุกคนที่มีความรับผิดชอบต่อประชาชนเมื่อประชาชนเดือดร้อนก็ต้องมานี่คือสปิริตที่แตกต่างกันนะครับระหว่างพรรคการเมืองเก่าๆนักการเมืองรุ่นเก่าซึ่งหากบังเอิญตัวเองชนะเลือกตั้งก็จะคิดว่าจังหวัดนี้เป็นของเราประชาชนในพื้นที่นี้เป็นของเราถ้าใครเข้ามาหาเสียงนะครับถ้าเป็นช่วงก่อนหาเสียงช่วงลงคะแนนเลือกตั้งก็จะส่งคนไปขัดขวางไปข่มขู่เฮ้ยมึงมาลงได้ยังไงนี่จังหวัดของท่านนี่พื้นที่ของพรรคท่านมึงกล้าจากไหนเฮ้ยน้องน้องลูกใครน้องมาลงเขตนี้รู้เปล่าว่าเขตนี้ท่านทำงานอยู่ท่านดูอยู่ถึงท่านไม่อยู่เมืองไทยท่านก็จับตาดูอยู่แล้วก็ข่มขู่กันอย่างนี้ นะครับแต่กลับกลายเป็นว่าการข่มขู่ไม่มีผลยิ่งข่มขู่ประชาชนยิ่งรู้ว่าควรจะเลือกพรรคไหนคำตอบของพิธาแบบนี้คือสปิริตทางการเมืองนะครับที่พรรคการเมืองรุ่นเก่าๆหรือนักการเมืองหน้าเก่าๆอาจจะไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าเป็นคำตอบที่ประชาชนฟังแล้วสบายใจเพราะเป็นคำตอบที่ประกาศเอกราชของประชาชนนะครับว่าประชาชนไม่ได้เป็นเพียงแค่ลูกไล่ของพรรคการเมืองประชาชนไม่ได้เป็นเพียงแค่คนคอยแบกหามพรรคการเมืองบางพรรคเข้าสภานะครับนักการเมืองบางคนเข้าทำเนียบนะครับเป็นแค่ฐานคะแนนให้บางคนได้กลับบ้านแต่ประชาชนมีคุณค่ามีศักดิ์ศรีแล้วก็มีความหมายของตัวเองนะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่กดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ตอนนี้นะครับมีท่านผู้ชมที่กดไลค์คลิปนี้700นะครับดูนะครับ700กดไลค์แต่ไม่ได้กดเนี่ย 1,300 นะครับมีคนไม่ได้กด 1,300 แต่กดไลค์700มันเจ็บปวดหัวใจทุกคนที่ดูอยู่เนี่ยนะครับชื่นชอบการทำงานผมทั้งนั้นแต่ว่าหลายคนเวลาดูแล้วเพลินนะครับฟังผมพูดแล้วเพลินลืมไปว่าเวลาท่านดูผมเนี่ยเพราะว่าอัลกอริทึมมันโชว์ให้ท่านเห็นนะครับแต่มีคนอีกเยอะเลยที่เขาไม่เห็นเพราะอัลกอริทึมไม่ได้โชว์เพราะฉะนั้นผมต้องขอความกรุณาอีกครั้งหนึ่งว่าใครที่ดูอยู่แล้วชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ดูใน Facebook กดไลค์ใน Facebook กดแชร์ใน Facebook กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับใน Facebook ด้วยถ้าดูใน YouTube ก็กดไลค์คลิปนี้นะครับกดแชร์คลิปนี้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดติดตาม YouTube ช่องนี้ด้วยเพราะว่านั่นจะเป็นวิธีที่จะช่วยเพิ่มการมองเห็นคลิปนี้นะครับให้มากที่สุดนะครับขอบคุณมากๆนะครับคุณคุโรโกะบอกแล้วคุณเอ็มบอกว่ากดแล้วค่ะคุณแบนใจบอกว่ากดแล้วครับนะครับคุณสมัตบอกว่ากดขอบคุณครับคุณสาวินีบอกว่าฟังเพลินจริงค่ะคุณจุฑามาศบอกว่าหนูกดให้แล้วค่ะอาจารย์คุณชานิดบอกว่าทุกคนอย่าลืมกดด้วยนะครับคุณศรีบอกว่ากดแล้วครับไม่อยากให้อาจารย์เจ็บปวดหัวใจคุณอริทัศน์ก็บอกว่ากดแล้วกดแล้วกดแล้วขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพราะว่ากดไลค์ช่วยเพิ่มการมองเห็นกดแชร์เพื่อช่วยเพิ่มการมองเห็นนะครับ คุณสวัสดิโก้บอกว่ามีคนยังไม่ได้กดอีกเป็นพันเลยขอบคุณมากคุณเบคแอนบาวนะครับบอกว่าช่วยกันกดไลค์ด้วยครับขอบคุณมากนะครับเอกนันท์บอกว่าฟังเพลินครับเปิดแล้วนั่งทำงานไปด้วยคุณพงเพนบอกว่าฟังเพลินจนลืมกดจริงครับตอนนี้กดให้เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากนะครับคุณรัตนาบอกว่าฟังเพลินจริงค่ะขอบคุณมากนะครับแล้วก็ย้ำนะครับสแกน QR code สนับสนุนนะครับหรือว่าธนาคารกสิกรไทยโอนตรงก็ 0072977 068 นะครับด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะทำโพลถามท่านผู้ชมสดๆด้วยนะครับว่าคิดว่าภาคเหนือและเชียงใหม่เป็นของบางพรรคการเมืองหรือเป็นของประชาชนทุกคนนะครับตามที่คุณพิธาบอกในช่องSiroteTalkนะครับมาทำโพลกันได้นะครับเดี๋ยวเราจะทำโพลสดๆถามตอนนี้ว่าคิดว่าภาคเหนือเป็นของ เชียงใหม่เป็นของบางพรรคการเมืองหรือเป็นของประชาชนทุกคนตามที่พิธาบอกนะครับ ทำโพลตอนนี้เลยนะครับ ภาคเหนือและเชียงใหม่เป็นของประชาชนทุกคนนะครับ เพราะเชียงใหม่เป็นของทุกคนนะครับ ภาคเหนือและเชียงใหม่ เป็นของ พรรคเก่าแก่ นะครับทำโพลถามเรื่องนี้นะครับว่าคิดว่าภาคเหนือและเชียงใหม่เป็นของทุกคนหรือว่าภาคเหนือและเชียงใหม่เป็นของพรรคเก่านะครับ อย่างที่มีการตั้งคำถามกันนะครับถามท่านผู้ชมใน YouTube กันช่องนี้โหวตกันสดๆได้เลยนะครับแล้วก็สนับสนุนทางช่อง Super Chat SiroteTalk ได้ด้วยเพราะฉะนั้นพิธาถามคำถามดีนะครับแต่ที่ดียิ่งตอบโดนถามคำถามที่ดุดันแต่ว่าพิธาตอบดีนะครับแล้วก็หวังว่านักการเมืองรุ่นเก่าจะเข้าใจนะครับ